สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในวันที่ 5 ของเซิร์ฟเวอร์จีนนะ มาดูวิธีดาวน์โหลดกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้กด ลิงก์ใต้คลิปผมหรือความคิดเห็นผมนะครับ ที่ผมปักหมุดเอาไว้ให้นะ ตอนกดลิงก์เข้ามาแล้วนะ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดแล้วมันจะให้แอป X7 Game เรามานะ สมมุติทุกคนได้แอปแล้วนะ ให้เรากดเข้าแอป X7 Game ครับ ตอนเข้ามานะครับ มันจะเข้ามาเป็น หน้านี้ก่อนนะ ให้ทุกคนกดค้นหาครับ Search OPM นะครับ กดเข้าไปเกม One Punch Man เลยนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนะครับ เหมือนกดดาวน์โหลดปกติใน Play Store หรือ App Store เลยนะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จครับ ก็สามารถเปิดเกมเล่นได้เลยครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สมัครปกติเลยครับ สมัครเหมือนที่เซิร์ฟไทยเราสมัครเลยนะ มาดูคลิปของผมกันต่อเลยนะครับ มา วันนี้จะเป็น คลิปเกี่ยวกับการดันพลังแล้วกันนะครับ ก็เราจะแบบดันเรื่อยเปื่อยเลยนะ เพราะว่า quest รายวันเรายังเคลียร์ไม่หมดเลยตอนนี้ ปึ๊บ นะครับวันนี้ผม ใส่ตัวละครได้6ตัวแล้วนะ ก็ผมได้มีของสีฟ้าทั้งหมด4ชิ้นนะครับ มา ฟึบ ฟึบ
地上人ども覚悟しろだバカ。
ฟึบ แล้วก็ชึบ นะครับ ผมพลังผมก็ 19,400 นะครับ มา ปั๊บปั๊บ แล้วก็ เราจะหาตั๋วแดงนะครับ เพราะว่า เรายังอยากได้ตัวละครที่ดีกว่านี้มา แบกทีมนะ ตอนนี้ตัวละครไม่มีตัวละครแบกทีมเลยนะครับ ไปฟึบ นับของกันนะครับ อันนี้ซื้อแล้วกันนะครับ ฟึบ อ่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา ขออัพตัวก่อนแล้วกันนะครับ ฟึบ คือเป้าหมายของการเล่น ID นี้นะครับ เราจะไป ถ้าเรียกว่า top 100จะเป็นไปได้ไหมนะครับผมว่าเป็นไปได้นะ top 100แบบสายฟรีนะ คือเราจะไป top 100แบบสายฟรีนะครับแบบไม่เติมสักบาทนะครับ อ่ะเฮาผมเปิดแล้ว ไป ตามเลยตามเลย แต่เซิร์ฟนี้ก็สำหรับผมนะเอาไปเล่นสบายๆได้นะใครเครียดได้สุลต่านก็เยอะเยอะมากนะครับ ฟึบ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  quest ตรงนี้มันยังไม่เปิดให้ผมทำนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดเวลไหน ปึ๊บ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้พลังทีมก็ 22,000 แล้วนะครับ มา จะจบที่เท่าไหร่นะวันนี้ ตอนนี้ครับพลังผม 579 แล้วนะ ไปดันกันต่อนะครับ โห เน็ตผมค่อนข้างกลางนะวันนี้ ปึ๊บ ผมอัพไซตามะได้อีก2รอบนะ อันนี้ เรียบร้อยครับ ไป หุย ทีม 23,000 แล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ปึ๊บนึง ไปเรามาดูกิจนี้กันต่อนะครับเอ้ยมีเชิญเพื่อนเหมือนเซิร์ฟซีเลยนะอันนี้ ได้เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับส่วนของตรงนี้ กิจกรรมผมได้การคืนค่าละ ก็ นี่ผมต่อได้3อันนะ ฟึบ ฟึบ แล้วก็ไอ้กิจตรงเนี้ยมันจะมี quest ลับนะครับก็คือ ให้เราส่งรูปภาพ60อันนะคือระหว่าง60อันนี้เราจะได้ของอยู่นะแต่ว่ามันจะไม่มีบอกนะ ว่าให้เราส่ง มันมี quest ลับอยู่นะเดี๋ยวผมลองส่งให้ดู ปึ๊บ ผมส่งมั่วเลยแล้วกันนะ คือของตรงนี้ อือหือติดนะครับต้องหาคนใหม่ส่งแล้ว โอ้โหซึ่งเราไม่มีใครแอดนะ จบเลยตรงนี้ มา เปิดตาก่อนนะครับ นี่จะทำเจนอสขึ้น2ดาวได้ไหมพอดีเลยนะครับ ไป เจนอสเราขึ้น2ดาวแล้วนะ ก็มาชาตดีแล้วก็2ดาวนะครับ ซึ่งผมอยากได้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่ราชาใต้ดินแล้วกันนะ เพราะมันเคลียร์ด่านได้ไม่ค่อยเร็วนะครับ ตรงนี้ตัวคอผมก็ยังไม่มีนะ ผมก็หวังว่ามันจะออกมานะครับ ไอ ตัวแดงตัวดีๆเนี่ย ส่วนตัวเหลืองผมหมกแล้วกันนะ ไปครับลุยกันต่อครับ เฮ้ย มา ฟึบ เอ้ย โกเคสึ สุดยอดนะครับตัวนี้ ว่าเอาแบกดันผมได้ดีมากนะ วันนี้โชคเรามาแล้ว ดวงเราดีจัด นะครับวันนี้ดวงเราดีจัดเลยนะ เฮ้ย 2ทอง มา โอ้โห ดวงเราอาจจะไปแล้วนะวันนี้ ก็มีตุ่มม่วงอีก2ใบนะครับ มา ฮัตสึมากิ ซึมากิ โอ้ อีกสักรอบนะครับ ปึ๊บ SSR มานะครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะ โอเค ตัวซ้ำนะ ซึ่งเราได้โกเคสึมาแล้วนะครับ ใส่แทนตัวอะไรดี ในนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็แทงท็อปก็ EI แล้วกันนะ มา ซึ่งวันนี้เราดวงดีมากนะ ถือว่าดวงค่อนข้างเข้าเราเลยนะวันนี้ ก็ผม ต้องไปปั้นโกเคสึละ เอามาแบก ทีมได้ระยะหนึ่งนะ ซึบซึบซึบเอาผมรีด่านเลยดีกว่าจะได้ขึ้น2ดาว ปึ๊บ ไป อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ชึบ ชึบ ดูนะมีอะไรที่เรายังไม่ทำบ้าง ก็คิดว่า ก็มีประมาณนี้นะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อัปเดต ID ให้ดู กันนะครับ ก็ถือว่า ID เราพัฒนานะ ได้ตัวดีมา เรียกว่าได้ตัวดีมาในระดับหนึ่งนะครับ เริ่มเล่นได้แล้ว เริ่มเล่นได้แล้ว เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะตอนนี้ ขอดันอีกนิดนึงนะแล้วจะไปดูอันดับพลังตอน ท้ายคลิปกันนะครับ ไป เรามาดูอันดับพลังก่อน จะจบคลิปกันนะครับ ไปตอนนี้อันดับพลังเรา top 500แล้วนะ แสดงว่าคลิปหน้าเราต้องไป top 300-400แล้ว ไปต้องไปหลังไมค์ให้ตึงกว่านี้แล้ว สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็อาจจะมีประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ